นายก ประยุทธ์ท่านรับปาก ว่าท่านจะจัดการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันต่างๆ ท่านขอเวลา ท่านบอกว่าให้ผมเนี่ยพอแล้ว พอแล้วหมายความว่า หยุดได้แล้วท่านรับทราบแล้ว นะครับ ท่านยืนยัน แบบชายชาติทหาร ว่าท่านจะจัดการปัญหานี้ แต่ท่าน เนื่องจากท่านเป็นนายก ท่านมีขั้นมีตอนซึ่งผมต้องรับฟังท่าน เพราะท่านบอกว่ามันไม่สามารถที่จะไปพูดชูวิทย์พูดแล้วไปท่านไปจัดการได้เลยอย่างนี้มันดูแล้วมันไม่ให้ความเป็นธรรมผมก็ต้องพูดต้องยอมรับล่ะครับ ว่า ถ้าท่านพูดกับผมอย่างนี้ ก็แสดงว่าท่านมีความเอาใจใส่ เมื่อท่านเอาใจใส่แบบนี้ ด้วยความที่ผม เป็นเด็กกว่าและผมจะมาตอบว่าเอ้ยไม่เอาผมจะเอาอย่างนี้ผมจะต้องการแบบนี้มันคงไม่ใช่ ในเมื่อวันนี้ท่าน พร้อมและท่านยอมรับและท่านมาให้ผมนั่งชี้แจงว่าชูวิทย์เอายังไง มีอะไรว่ามาเลย อ่า ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าใจถึง เมื่อท่านใจถึงยอมรับฟังคนอย่างชูวิทย์ซึ่งเป็นประชาชนคนเล็กๆเมื่อท่านรับฟังผมผมก็ถือว่า ท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านรับฟังปัญหาของประชาชนคนหนึ่ง อ่าผมก็ต้องให้เวลาท่าน ให้ท่านจัดการปัญหา นะครับ ตามระบบราชการของท่าน ท่านพูดของท่านแบบนี้ ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนเป็นเด็กกว่าผมก็ต้องรับฟังท่านผมจะไปเถียงท่านว่าได้ไงไม่ได้ไม่ได้จะต้องจัดการเลยอันนี้ผมก็คิดว่า ประชาชนที่ฟังอยู่ก็คงจะเข้าใจ อ่าไม่ได้มาอ่ากล่อมอะไรผมอ่าผมก็พูดของผมท่านก็พูดของท่าน แต่ท่านบอกชูวิทย์ ขอเวลา เรื่องนี้ไม่สามารถที่จะจัดการเช่นจะไปย้ายใครจะไปทำอะไรแบบชูวิทย์พูดปุ๊บย้ายปั๊บอย่างนี้มันไม่ถูก เพราะว่ามันมีขั้นตอนและก็มีกระบวนการก็ขอเวลาอย่างวันเนี้ย ผมไปให้การกับเจเลก็หลอกขอให้เจเลเขาสรุป ดังนั้นวันนี้ผมได้ยินจากปากท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนเรื่องอื่น เอาละ ผมถือว่าวันนี้ผมพอ ผมถือว่าผมรับปากท่านละ นะวันนี้ได้คุยอย่างนี้ผมก็ถือว่าพอเป็นพอท่านบอกว่าลูกผู้ชายผมบอกว่าผมลูกผู้ชายเกินร้อย นะครับ เมื่อคนระดับเป็นนายกถามบอกผมอย่างนี้ผมก็รับฟัง
แสดงว่าจากนี้จะไม่มีการขุดคุยเรื่องนี้ต่อนะคะ
หมายหมายถึงว่านายก
ขุดคุยเรื่องจีนเทาผมก็ยังขุดคุยอยู่ครับ แต่ผมจะไม่มาเรียกร้องแกว่าแกจะต้องไปดำเนินการจัดการอะไรนะครับเพราะท่านรับปากผมแล้วว่าท่านจะจัดการดำเนินการแต่ท่านขอเวลาผม ซึ่งมาบอกว่าเอ้ยไม่ได้ท่านต้องจัดการพรุ่งนี้เลยอันนั้นผมก็คงจะ คือเราเป็นนักการเมืองมาก่อนเมื่อท่านยอมที่จะมาคุยกับผมแบบนี้นี่ก็ถือว่ามากแล้ว นะครับ
วันนี้ท่านพอใจกับผลการเจรจาไหมคะป๋า
ผลพอใจครับ ผมถือว่า ท่านเป็นชายชาติทหาร
แล้วท่านได้ตอบข้อสงสัยในเรื่องของประเด็นหลานไหมคะ
ตอบครับ ตอบครับ
ได้สอบถามเรื่องของหลานชาย
แล้วท่านตอบว่าไงบ้างคะ
ตอบครับบอกท่านจะไป ตรวจสอบของท่านก่อน ซึ่งซึ่งซึ่ง จะไปแย้งท่านได้ไง
ก็คือ
ถ้าบอกท่านไม่รู้เรื่องเลย เออถ้าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ท่านก็บอกว่าขอเวลาไปตรวจสอบก่อนผมชูวิทย์พอได้แล้วผมก็บอกว่าผมก็พอแล้วครับท่าน
ก็ถือว่าผลการเจรจาวันนี้
Happy Ending
happy ending
ก็ Happy Ending ท่านมาจัดงานใหญ่โตอย่างเงี้ยไม่ Happy Ending ยังไงเมื่อท่านรับปากกับประชาชนอย่างผมแล้วก็บอกว่าชูวิทย์ขอเวลาและขอให้ท่านน่ะไปสอบสวนส่วนเรื่องของท่านเนี่ยท่านก็จะไปสอบถาม
ประชาชนจะมองว่าเอ๊ะเรียกเข้าไปคุยสิบนาทีอุ้ยกล่อมสำเร็จเลย
ผมไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับอย่าไปคิดอย่างนั้นบาปกรรมตาย ท่านเป็นนายกท่านคุยกับผมท่านยอมเรียกผมมาคุยมันก็สิบนาทีหรือว่าจะสิบห้านาทีท่านคุย ก็ถือว่าโอเคแล้วดีกว่าท่านไม่มาหาผมแล้วให้ผมไปโบกรถเรียกท่านน่ะ
ประเด็นเรื่องหลานชายป๋าชูวิทย์พอใจในคำตอบของท่านนายกมากน้อยแค่ไหนฮะ
ท่านขอเวลา ก็โอเคไม่มีปัญหาครับ
ท่านท่านบอกไหมครับว่าว่าขอเวลากี่วันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เพราะว่าท่านมาตอบท่านมาตอบเขาบอกว่าจะมาตอบผม จะเจอจะไม่รู้เรื่องเลย นะก็บอกว่าชูวิทย์ ให้เวลาแล้วก็พอได้แล้วผมบอกครับครับครับ
คุณชูวิทย์มี deadline ในใจไหมครับที่ให้ท่านนายก
ท่าน ก็ก็ก็เอานะ ผมถือว่า
แล้วจะมีการติดต่อติดต่อความคืบหน้ายังไงคะเพราะว่าการที่เราเปิดข้อมูลมาขนาดนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มจีนเทา
ผมยืนยันว่าเรื่องจีนเทาเนี่ยผมได้เรียนแกแล้ว อ่าและท่านเองก็รับฟังปัญหาของจีนเทา นะครับแต่เนื่องจากว่า ขั้นตอน อย่างที่บอกแล้วครับแกเป็นนายกแกบอกว่าแกทำทุกอย่างเนี่ยในเวลาสั้นๆเนี่ยไม่ได้ แกขอเวลา แกนั่งปุ๊บก็คุยปั๊บเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่านั่งแล้วมาถามผมบอกว่ารู้จักกับผมมาแล้ว นะครับอ่าท่านก็เรียกผมชูวิทย์ ท่านเป็นนายกนะ นายกจะทำทุกอย่างเนี่ยทุกเรื่องเลยอย่างรวดเร็วเนี่ยมันทำไม่ได้ อย่างที่สองบอกจะไปย้ายผบชนเนี่ยทันทีเลยเนี่ยคนก็จะต่อว่า เพราะว่ายังมีข้าราชการอื่นๆที่ดีๆก็อาจจะตกใจว่าชูวิทย์พูดปุ๊บย้ายปั๊บขอให้ความจริงปรากฏความจริงนั้นก็คือขอให้จเรสรุปอะไรสรุปมาก่อนนะโดยที่ท่านบอกว่าได้กำชับผบตรไปแล้ว ดังนั้นวันนี้ ขอเวลาหน่อยเข้าใจไหมชูวิทย์
พี่ตอบว่าไง
คุณ คุณคุณคุณเข้าใจไหมถ้าแกบอกอย่างนี้แล้วผมบอกเอ้ยไม่เข้าใจอ่ะนายก ไม่เอา ขอพรุ่งนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นอย่ามาบอกว่าเกี้ยเสีย นะบอกอย่างนี้บาปกรรม เอาเป็นว่าเราได้คุยกัน ในฐานะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นะครับผมเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ เมื่อท่านยอมที่จะมาคุยกับผมอย่างนี้แล้วผมก็ถือว่าผมก็ให้เกียรติท่าน อย่างนี้ดีกว่า
วัน
ขั้นตอน
นะครับ
นี้ถือว่าป่าได้เคลียร์ข้อสงสัยทุกอย่างไหมคะ
การตรวจสอบทางราชการมันจะกลายเป็นอุปสรรคไหมคะ
ก็ เรื่องที่ผมพูดเรื่องจีนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าให้พูดผมไปเถอะพูดไป อันนั้นเป็นประโยชน์ กับประเทศชาติกับประชาชน นะครับแต่ให้ผมอ่ะ หยุดในการที่จะมาพูดทำร้ายใครผมบอกว่าผมไม่ได้พูดทำร้ายใครผมมีหลักฐานแกบอกมีหลักฐานก็เอาไปแสดง นะครับแกจะคอยดูนะครับถ้าเกิด เป็นจริงแบบชูวิทย์ที่ว่า แกบอกงี้ นะ แกฟันเนี่ย เอาแล้วแกพูดอย่างนี้จะให้ผมบอกไอ้ไม่จริงไม่เชื่อท่านหรอกก็ไม่ใช่นะต้องเข้าใจผมหน่อยนะเออผมแค่ไปแค่ประชาชน ท่านให้เกียรติผมมาคุยจะสิบนาทีก็โอเคแล้ว นะครับก็เป็นเวลาแกพูดมาชั่วโมงหนึ่งแกพูดผมสิบนาทีนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ โอเคผมพอใจครับ
พอใจผลการเจรจาวันนี้ไหมคะ
ก็ถือว่าท่านท่านเป็นลูกผู้ชายชายชาติทหารโอเค
ฝากยังไงถึงนายกหน่อยไหมฝากยังไงถึงนายกหน่อยไหมอ่ะสุดท้ายสุดท้ายอ่ะฝากอะไรถึงนายกบ้าง
ผมจะไปกินข้าว นะ ผมขอให้นายกเป็น นายกอีกเนี่ยรวมไทยสร้างชาตินั่นน่ะแต่ท่านวันนี้ท่านเป็นนักการเมืองแล้วเมื่อกี้เจอธนกรผมก็บอกแล้วบอกเอ้ยผมก็เซลเล่นนะคุณเป็นรุ่นน้องผมใช่ไหมอ่าอ่าท่านพีรพันธ์ผมก็รู้จักท่านอ่าสุชาติเองผมก็รู้จัก นะครับดังนั้นไม่ได้แปลกหรอกครับถ้าท่านจะมาอยู่ในวงการเมืองท่านต้องย่อมรู้จัก ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราเจรจาเข้าใจกันถือว่าไม่เสียเที่ยวขอขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จะได้กินข้าวแล้ว
เออ